สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเกษตรกรไทยก็จะเอาข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับเพราะว่าสอน.ก็ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็มาดูกันที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดก็คือ 47 จังหวัดทั่วประเทศโดยให้สมาคมชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลร่วมกันแก้ไขปัญหาและเพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์และก็สามัญสำนึกในการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้และความรับผิดชอบต่อสังคมสถาบันชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลบางส่วนพร้อมใจกันลงนามบันทึกความร่วมมือหรือ MOU เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ให้ลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองครับนายกอบชัยสิงห์สิทธิ์สวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ได้เล็งเห็นถึงปัญหาอ้อยไฟไหม้ที่นำส่งเข้าโรงงานน้ำตาลในทุกพื้นที่จึงได้สั่งการให้สน.ดำเนินการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างเร่งด่วนเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายลดอ้อยไฟไหม้ของรัฐบาลที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นั่นเองนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยว่าสถานการณ์ภายหลังเปิดหีบอ้อยในฤดูกาลปีผลิต 2064/65 นั้น แล้วกว่า 60 วันพบว่าหลายพื้นที่ยังมีปริมาณอ้อยไฟไหม้เกินกว่า10%ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดสถาบันชาวไร่อ้อยในเขตพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคตะวันออกรวมทั้งหมดก็คือ 37 สมาคมและโรงงานน้ำตาลอีก 3 แห่งได้แก่บริษัทอุตสาหกรรมโคราชจำกัดบริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดและก็บริษัทน้ำตาลระยองจำกัดสาขาชัยภูมิได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้รณรงค์ลดการเผาอ้อยก่อนตัดผลิตอ้อยสดคุณภาพดีและมีเงื่อนไขให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบได้ไม่เกิน10%ต่อวันโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีผลตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์และภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีผลตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปนายเอกพัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าการลงนามในบันทึกข้อร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้เป็นความพร้อมใจในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาของสมาคมชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลทั้ง 3 แห่งเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งหมดพร้อมทั้งได้ขอความร่วมมือกับจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดออกประกาศควบคุมไม่ให้มีการเผาควบคุมเผาอ้อยไม่ให้มีเกิดขึ้นในพื้นที่ไปด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวเรื่องราวล่าสุดสำหรับการลงนามในครั้งนี้เพื่อที่จะลดการเผาอ้อยและจะรับอ้อยไม่เกิน 10% ของอ้อยไฟไหม้ในแต่ละโรงงานนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวชาวไร่อ้อยในครั้งต่อๆไปครับ